สวัสดีทักทาย หน้าหนาวในปี 2025 วิดีโอยาวปีแรกของเรามาแล้ว มาเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน มาถ่ายวิวสวยๆ บรรยากาศในฤดูหนาวที่หิมะตก แต่วันนี้ไม่ตกนะคะ ปีนี้หิมะตกนิดหน่อย ทะเลสาบฝั่งโน้นเริ่มละลายแล้วนะคะ เห็นไกลๆ วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ ครึ้มด้วยเมฆหมอกทั้งวัน ออกกำลังกายนะคะ หน้าหนาวต้องมาเดิน ยืดเส้นยืดสายกันค่ะ กลับแล้ว เดินขึ้นเขาซะเหนื่อยเลย ข้างหลังนี้ก็เป็นหิมะขาวๆ ลานหิมะทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนในป่า ที่นี่เป็นป่าเห็ด ป่าบลูเบอร์รี่ แต่ตอนนี้ สีขาวไปด้วยหิมะเต็มเลย สวัสดีทักทายจากฟินแลนด์ ตอนเย็นๆ กลับบ้านแล้วค่ะ ลมหนาวพัดมาแล้ว ลมทำให้หนาวนะคะทุกคน ถ้าไม่มีลมก็ไม่หนาวเท่าไหร่ ถ้าหิมะไม่ตก สวัสดีมีความสุข ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ มิตรภาพดีๆ ให้แก่กันเสมอไป ขอบคุณค่ะ